สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับรายการบ้านราชันย์ ชาแนล วันนี้เรามีคอนเทนต์นะครับไม่ถือว่าใหม่ แต่ว่ามีสุภาพสตรีเนี่ยเคยเล่นไปแล้วเลยมีการเรียกร้องว่าอยากให้สุภาพบุรุษเล่นบ้าง
ครับ
ได้ครับ
เขาเรียกว่าเกมใส่กางเกงโดยที่ไม่ใช้มือ
แล้วใส่ไงครับ
ใช้คนอื่นได้ไหม
อ้าว
เออดิ
ใช้คนอื่นได้ไหม
ไม่ได้ครับผม
อ๋อเหรอ
แต่ว่าพี่ดีนะคอนเทนต์เราเริ่มพัฒนาไปการไปเรื่อยๆแล้วเริ่มมีชาวต่างชาติมาร่วมเล่นเกม
ทำไมครับ
ใช่
ฮัลโหล
ผมจะบอกว่าปกติพวกคุณน่ะถนัดจะถอดแต่พวกคุณไม่ถนัดใส่
นี่
วันนี้ผมจะสอนการใส่นะครับคือการไม่ใช้มือเนี่ยสมมติผมเตรียมกางเกงให้คนละหนึ่งตัวใช่ไหม
ถอดแบบไม่ใช้มือ
ครับ
จะให้คุณสวมไว้ตรงขาแบบนี้นะแบบนี้
เริ่มต้นแค่นี้ก่อน
ขาแค่ไว้แค่นี้แล้วคุณทำไงก็ได้ให้มันขยับขึ้นมาถึงเอว
อ่า
โดยที่คุณไม่ใช้มือจับ
อ่า
อ่า
คุณทำไงก็ได้ผมมีเวลาให้
โอเค โอเคครับ
ผมมี
พี่คิดว่าง่ายไหม
ฮะมันก็ไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยาก
ยืนก็ได้นอนก็ได้ใช่ไหมครับ
ทำให้คุณจะตีลังกาหกเขมร
พี่ครับใช้
หกเขมรตีลังกา
มือไม่ได้ถ้าใช้ขาที่สามงัดขึ้นมาได้ไหม
ได้ครับถ้าคุณมีความแข็ง
ได้นะ
โอ
ขนาดนั้น
พี่คิดว่าง่ายไหม
้ย
ง่ายไหมได้ไหม
ง่ายครับง่าย
พี่ว่าง่ายเหรอ
ง่ายครับ
ลองสักเกมไหม
ผมมาทำมาหมดแล้ว
เออไม่งั้นเขาจะคิดยังไงอ่ะ
ผมให้ผู้หญิงเล่นผมก็ทำมาหมดแล้วครับผม
พี่เอกครับก่อนจะเล่นขออย่างเดียวช่วยไปแปรงฟันก่อน
บ้าฟันไม่ใช่เล็บเท้า
นะครับเราจะมีเวลาให้คุณ กี่นาทีดีขอมา
ผมขอครึ่งชั่วโมง
18
ฮะ
ผมขอ2 ชั่วโมง
เยอะไปผมให้
10
5 นาที
5 ที
ขอ3 นาทีพอครับ
แล้วจะถามทำไมอ่ะ
ไอ้
5 นาทีพอ
ครับ
หลังจาก5 นาทีถ้ายังไม่มี
ใครทำสำเร็จ
ผู้ชนะถือว่าแพ้หมดและโดนลงโทษ
อ่า
จริงเหรอพี่
จริง
ลงโทษก่อนเลยได้ไหม
เธอจะมีบทลงโทษให้พร้อมแล้วเต็มตัวครับ
มา
ทุกคนพร้อมนะครับตอนนี้ผมจะจับเวลา5 นาทีเราจะหาผู้แพ้เพื่อจะสร้างบทลงโทษผมรู้ว่าทุกคนไม่อยากโดนลงโทษเพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำให้ได้พร้อมแล้วเริ่มครับ
ไป
ห้ามใช้มือใครใช้มือผมปรับแพ้เลยนะผมดูอยู่นะ ปรับแพ้เลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอเก่งมากเอ ไม่ได้เบมานี่เบมานี่
เดี๋ยว
อ้าว อ้าว เฮ้ยนายยกเสื้อนี่ผมต้องยกเสื้ออีกนิดนึงติด
เดี๋ยว
ล็อกตูดล็อกตูด
พี่เจดมีพี่เจดท่าไหนอะ
เฮ้ยอีกนิดเดียวผมขออีกนิดเดียว อมนิดเดียวอมนิดเดียวยกเสื้อยกเสื้ออมยกเสื้อ
เอา
ยกเสื้อขึ้น
เอาตรงนี้รู้
นิดเดียวนี่ไงยกเสื้อขาอย่างนี้
เดี๋ยว
ไป เดียว
ไอ้เหี้ยมีเขากายภาพก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่ครับได้แล้วหนึ่ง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  หนึ่ง
ไปลูกไปลูกไป
โอ้ยมันไซส์ M อ่ะ
ไม่รู้
ไม่เอาไซส์ L ให้ผมอ่ะ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ได้ยังไงวะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงด้านซ้ายนิดนึงบอลเวท อีกนิดนึงไม่รู้ ไม่ม้วนอ่ะ ม้วนอ่ะก็บอกให้กางเกง กางเกงยีน
ไอ้บ้าน
ไป
ได้ใจ
ไอ้เพื่อนไม่ได้ ไอ้เพื่อนตึงเขียนออกมาได้ให้ตึงได้
Okay.
ทำไม่ได้
เฮ้ยเฮีย
เขียนขึ้นมา บอลไปได้บอลไปตึงได้อ่ะ
เก่งตึงเนี่ย เฮ้ยเก่งหลวง เอาไปตึงไง
เก่งหลวงอะไรดี
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
นิดนึงนิดนึง
สิบ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ให้คอให้ไปคอบยางขอบยางขอบยาง
ล้าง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 
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมมันม้วน
มามาเป่า เป่าเป่าเป่า
ติดคอติดคอ
ไอ้เหี้ย
พี่บอลเดี๋ยวผมช่วย
มาโอมาโอมา
โอ้ย
โอมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หาว่าหาหลังดิ
เร็วมาได้ยังได้ยัง
ทางนี้ไม่ขึ้นเลย
โอ้โหทรมานจริงๆ
ไอ้เอ้ย
ห้ามใช้ห้ามใช้ผนังช่วยห้ามใช้ผนังช่วย
แล้วโอเคโอเคมา
มามา
ไอ้อ้วนแย่นะไอ้อ้วนแย่
หมดเวลาเลย
ไอ้มาไอ้มาไอ้มา
ไอ้เหี้ย
หมดเวลาครับ ตอนนี้นะครับ
ผมชนะครับ
อันนี้คนผู้แพ้ที่เห็นชัดเลยนะครับก็คือน้องตูนกับน้องจวด น้องเป้นี่ก็ยังขึ้นไม่สุดเมื่อกี้
มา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 
ถือว่า3คนจริงๆแล้วผมต้องการคนแพ้2คนนะครับผมต้องการคนแพ้2คน ผมจะให้รอดเข้าไปคนหนึ่งใครจะเสียสละให้เพื่อนรอดตัวเองอยากจะลงก้าวมาข้างหน้าเลย
ผมไม่
ไม่เดี๋ยว
เอาออกเดี๋ยวพี่เอาออก
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว
ไม่ผมสูงสุดได้ของเขา
ผมให้สมาชิกที่ชนะคนแรกเรียกดีกว่า เจนชนะใช่ไหม
เดี๋ยวครับผมมีอะไรให้ดู
ครับผม
ผมเห็นคนโกงในกล้องเดี๋ยว
ต้อง
อย่างนั้น
ผมเห็นใช้มือเดี๋ยวผมจะให้ replay ดูเดี๋ยวเอาไอ้นี่มาถ่าย
โกงใช่ไหม
นี่
งั้นผมใครโกงครับคุณโกง
ยอมรับไหมยอมรับไหม
ผมไม่โกงอ่ะผมเจ็บ
ใครยอมมา
ใคร
เดี๋ยวดูในกล้องอ่ะเดี๋ยวโทรศัพท์มาถ่ายมาโอเคเดี๋ยวพักก่อน
โอเค เดี๋ยว หนึ่ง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  หนึ่ง ให้คอให้ไปครบยังครบยังครบยังเจ็ดเจ็ดเจ็ด อ่ะตอนนี้เรา replay ภาพไปถึงแล้วนะครับว่ามีคนที่ทำผิดกติกานะครับคนที่นะครับยังใส่ไม่ขึ้น3คนมีเป้มีจวบ มีตูน3คนคนที่นะครับภาพ replay ออกมาก็คือน้องเจนนะครับเขาบอกเขาดึงขึ้นแต่คนอื่นเห็นว่าดึงลงคนอื่นเห็นว่าดึงขึ้น
เขาบอกดึงลง
สโลช้าๆเลย
เรามีภาพให้ดูนะครับถือว่าคุณต้องโดนลงโทษ1คนนะครับแล้วก็ผู้ที่ทำผิดกติกาอีก2คน
เห็นชัดๆเลย
น้องเอรักแท้กับน้องไอซ์ราชันเพราะนั้นคุณสามคนรอดไป
เอาจริงๆนะถ้าเกิดมีการแข่งเงี้ย บอกเลยว่ามึงแพ้
แค่นั้นเองบทลงโทษเราไม่เลอะเทอะแล้วก็ง่ายๆน่ารักน่ารัก
ครับ
ไม่มีน่ารักสักคอนเทนต์
นี่พอดีผมไปอยุธยามาแล้วรถผมมันเลอะ รถผมมันเลอะ เดี๋ยวผมให้คุณ3คนแต่งตัวเซ็กซี่ล้างรถ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้คุณ
ถึงว่าทำไมต้องเป็นกู
พร้อมแล้วไปเลยครับ
แล้ว เอายัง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  เดี๋ยวเต้นไปเดี๋ยวพี่จะสาดน้ำ
ขอให้ล้างรถเนี่ย
โอ้โหน้องเป้ยฝันว่าต้องอายว่ะ
เต้นหน่อย
ทันไหมเนี่ย
พี่เจนเต้นหน่อยครับ
โหเลยเอามึงไม่เคยเป็นพริตตี้เหรอ มึงไม่เคยเป็นเมืองทองเขาทำงี้
เฮียดูเยอะ สบายเลยอ่ะได้ทำคอนเทนต์ด้วยได้ล้างรถด้วย
โอ้ยเชือกหลุดอ่ะบอลบอล นมโผล่นมโผล่หมุนให้หน่อย บอลหมุนให้หน่อยเร็ว
เต้นด้วยดิล้างรถอ่ะ
มาทำเองมา
เต้น3คนหน่อยเต้น3คนหน่อยเร็ว
แอบมาเร็ว
เอเต้นหน่อยเอ เอาหน่อยเร็วเอาหน่อย
เร็วเร็ว พี่แม่นางยังงออยู่ไหม
ไองานนี้ก็จ้าง
ไอ้เลยไอ้
เอา เอามาเร็ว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 ไปเลย
หน่อยเว้ย
ไอ้เดี๋ยวเขาบอกว่าลุงโม่ตายแล้วไง
เฮียเหมือนแจ็คกี้อ่ะ
โอ้หมอท่าเซ็กซี่เลย
ตูน ชอบล้างรถไม่ได้เหรอ
ตัวมาตัวมา อ่ะไอ้ เร็วเร็ว
พออันนี้พอยัง เนี่ยขาดตรงนี้ก็บอกไอ้เหี้ย
โอ้เหมือนกะหรี่สาเกอ่ะ
โอ้ยหน่อย ที่ไหนเต้นหน่อยเต้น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 ที่ไหนลูก
เงินหน้า
ไปต่อไปต่อ ไปต่อ โอ๊ย ไปต่อ
เออต้องงี้ดิ เออมาตรงนี้เลย
เด้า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 
พอยัง
โอเค